พุ่น สไลด์สไลด์สไลด์
ชุดสองตามมาเลยสองตามมาเลย
ไปเลย ไป ยกเข่าสูงสูงยกเข่าสูงยกเข่าสูงไป
ชุดต่อไปมา
สไลด์ ไปเลยไป
ต่อไป
ไป
ลบอ่ะ
ใส่ความ
เหนียวก็ดึง
สไลด์สไลด์
ทำได้บัวโคตรสวย
ไปสไลด์
เยี่ยม อ้าวต่อไปขากลับขากลับพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
มาเลย ยกเข่าสูงยกเข่าสูงยกเข่าสูง
คู่ต่อไปตามมาเลย เพื่อความสวยงามไปพร้อมๆกันเด้อ
นี่ สไลด์เข้า
มาเลยครับคู่ต่อไป
ยกเข่าสูงยกเข่าสูง
<laughs> คู่ต่อไปมา ถ้าเปื้อนสุดไปบ้านที่สองแล้วคนคู่ต่อไปมาเลยนะครับ
ทำเร็วๆกว่าตึ้งเจ๊ไอ้ได้ไหนเบอร์7นี่นะ
นี่รอหน่อยรอมา
<laughs>
ตามมาตามมาตามมา เร็วๆหมูไปเร็วๆ แขนเนี่ยเอาขชับน้อยก็ได้แขนนะ ไปสไลด์ เร็วๆเร็วๆ
กำลังเพลินกำลังเพลิน
มา เลย
มาเลยครับอีกรอบนึงเลย
มาเพิ่งสองอยู่
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่หนองเลงทรายครับ กิจกรรมวันนี้นะผมได้นำอุปกรณ์การฝึกซ้อมฟุตบอลนะฮะ มาลองตั้งวางไว้สำหรับ ให้กับสมาชิกที่มาออกกำลังกายตอนเย็นๆนะฮะใครอยากจะมาวิ่งมาออกกำลังกายมาปั่นจักรยานเด็กๆสามารถมาเล่นอุปกรณ์ได้นะฮะเราจะมีการสอนเทคนิคการ เซตระเบียบร่างกายในการเล่นกีฬาโดยเฉพาะการวิ่งด้วยนะฮะตอนนี้ครับเราได้พรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์จากน้องๆโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะฮะ เป็นนักฟุตบอล ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยาไปแข่งขันนะฮะส่วนจะเป็นกีฬารายการอะไรนั้นเดี๋ยวผมต้องสอบถามกับคุณครูแหลมนะฮะ บังเอิญว่าน้องๆมาวิ่งออกกำลังกายกันวันนี้แล้วไม่ได้นัดหมายด้วยนะฮะผมตั้งอุปกรณ์ทิ้งไว้ ก็เลยขอให้ครูแหลมครับพาเด็กๆทดสอบ การ วิ่งกับอุปกรณ์นะฮะ นี่ฮะผมก็เลยได้ภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้ไว้ประชาสัมพันธ์ให้กับ สมาชิก ที่อยากจะมาออกกำลังกายนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ลุงชัยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ลุงชัยมาจากปางปุเลาะครับจะมาเล่นกีฬาฟุตบอลกับผมด้วยนะฮะแล้วก็ สนามฟุตบอลที่ปางปุเลาะยังไม่มีเกตประตูนะฮะเพราะว่าผมขนมาใช้ตรงนี้ก่อนในระหว่างที่รื้อสนามออกไปตอนนี้เราทำแล้วนะครับนะพื้นสนามเป็นไงบ้างครับลุงชัย
รอบสนามก็12สนามครบแล้วครับ
12 สนามครบแล้วเนาะ
ครับ รอบสนามกว้างแล้วครับสามารถ สวิงได้แล้วครับ
มีกว้างขึ้นและเดี๋ยวผมจะเอาเกต6เกตไปให้ปางปุเลาะใช้ซ้อมก่อนนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวงบประมาณในการซื้อเกตเพิ่มเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
ครับผม
แบ่งปันกันไปก่อนนะฮะตอนนี้ ขอบคุณลุงชัยครับ
ครับผม
นี่ครับเด็กๆก็เริ่มสนุกกันแล้วครับตอนนี้
ไปย่อเข่าไป
สนุกหรือเหนื่อยไม่รู้นะฮะ <laughs> โอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูแหลมเลยนะฮะ
สไลด์สไลด์ สไลด์สไลด์สไลด์ถ้าอยากได้เด็กหัวหลวงต้องคนนี้ครับเสื้อแดงครับ
<laughs> และนี่ครับผมได้ปรึกษากับคุณแหลมมาแล้วเดี๋ยวในอนาคตเด็กๆกลุ่มนี้อาจจะมา ช่วยเป็นสกอร์เลอร์ในการจดแต้มกีฬาฟุตบอลให้กับพวกเราด้วยนะฮะฝาก โอเคสัมภาษณ์
มาเที่ยวที่สี่
อีกเที่ยวหนึ่งครับอีกเที่ยวหนึ่ง
สองเที่ยวห้าเที่ยวพุ่นนะ
เหรอครับ
คุณแหลมยังมาเนี่ยเลย ค่าตัวแพงนะ คนละ2,800
<laughs> ติดใจไหนๆก็เสียเวลาเอาอุปกรณ์มาละใช้ให้คุ้ม
ถ้าฟุตบอลนะวิ่งอย่างนี้ดีมันขยับกระเฉงไง
ใช่ใช่ นี่ครับเป็นการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวนะฮะ นักฟุตบอลเขามีพื้นฐานอยู่แล้วนะฮะ ก็เลย ประจวบเหมาะเลยวันนี้
ยกสูงยกสูงเข่าสูงไว้
แล้วก็ฝากบอกถึง วัยรุ่นนะฮะอำเภอแม่ใจหรือเด็กๆนะเยาวชนหรือประชาชนก็ได้ครับ อุปกรณ์ตรงนี้ผมจะนำมาตั้งไว้ ทุกเย็นวัน จันทร์กับวันศุกร์นะฮะเพราะว่าวันอังคารกับพฤหัสผมจะใช้อุปกรณ์ชุดนี้ในการฝึกซ้อม เกม G4 ฟุตบอลที่สนามเทศบาลตำบลแม่ใจ ส่วนวันจันทร์กับวันศุกร์เราจะมีกิจกรรมวูดบอลแล้วก็นี่ฮะทักษะการวิ่ง โอเค ตอนนี้ให้เด็กๆซ้อมไปก่อนผมขอสัมภาษณ์คุณครูแหลมสักหน่อยครับ เด็กชุดนี้เป็นตัวแทนของโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมแข่งอะไรนะครับ คุณแหลมครับ
ไปแข่งกีฬานักเรียนนักศึกษา
ครับ
ประชาชนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดไปครับ
อ๋อ ครับ
เรากำลังเริ่มทำการฝึกซ้อมได้เป็นอาทิตย์ที่2แล้วครับ
อาทิตย์ที่2นะครับ
ทุกทีเราจะซ้อมที่สนามโรงเรียนนะครับแล้วก็สนามหน้าอำเภอ
ครับ ครับ
วันนี้เป็นการรีแลกซ์พาเด็กออกมาวิ่งเอาแรงที่หนองลิงทรายครับ
ครับ
วันนี้จะวิ่ง5 กิโล นะครับแล้วก็มาฝึกสถานีนี้อีก5 เที่ยวครับ
ครับโอ้ขอบคุณคุณแหลมมากวันนี้เราได้พรีเซนเตอร์แบบ ครบพอดีเลยนะฮะโอ้แล้วก็ถ้าอย่างไรถ้าเด็กๆจะมาซ้อมทุกวันศุกร์ก็มาใช้อุปกรณ์ได้นะครับผม
ครับผมทุกวันศุกร์จะมาที่นี่ครับ
ครับผมขอบคุณคุณแหลมครับผม
จริงๆแล้วโค้ชคนนู้นครับนู่นครับ
นี่เป็นโค้ชเลยใช่ไหมครับผมเคยเห็นแล้วไปซ้อมสนามที่ เทศบาลตำบลแม่ใจด้วย
สไลด์มาสไลด์มา
โอเคครับขอบคุณคุณแหลมครับผม
ครับผมครับเอาอีกหนึ่งเที่ยวไม่จิ้มเที่ยวอยู่
<laughs> อ้าวมาแล้วมาวิ่งด้วยกันเร็ว พ่อหลวงทองสุขนะฮะ
กลุ่มแขนแล้วรีค่ะแคลอรี่
<laughs> โอเคขอบคุณโค้ชชื่ออะไรนะครับ
เอิงค่ะ
ฮะ
เอิงค่ะ
เอิงโค้ชเอิงนะครับนี่ มั่นใจไหมกับการพาเด็กๆไป
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะครับขอให้ชนะนะครับผมโอเค คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็อย่าลืมคอยติดตามกิจกรรมของ G4 กันต่อไปว่าจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าก็อย่าลืมคอยติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปที่ YouTube นะครับไปที่ G-Folk นะ อ้าว